แทมแทม คุณธรรมนำวิชา พัฒนาสุข สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูเนยอีกแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์คณิตศาสตร์ สัปดาห์ที่ 23 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆเรียนเรื่องการหาความยาวรอบรูปที่ครูพาเด็กๆไปเดินออกกำลังกาย มาในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่ครูได้มาทำบุญทอดกฐินที่วัดถ้ำเจริญธรรม แล้วพอดีได้เดินสำรวจสถานที่ ปรากฏว่ายังมีบางส่วนบางโซนที่ยังต้องการผู้ที่มีใจบุญมาบูรณะปฏิสังขรณ์ ครูก็ได้ไปเห็นว่ามีบางพื้นที่ที่หลวงพ่อเนี่ยต้องการจะปูกระเบื้อง ครูก็เลยมีความตั้งใจและความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าอยากจะทำบุญร่วมกับหลวงพ่อท่านโดยการปูกระเบื้องที่พื้น เมื่อปูกระเบื้องที่พื้นเนี่ยเราก็ได้เดินสำรวจทางไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่าพื้นที่จะเป็นประมาณนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครูก็ใช้ความรู้ในฐานะที่เป็นครูผู้สอนคณิตศาสตร์ มาคิดคำนวณว่า เอ๊ะพื้นที่ตรงนี้เป็นรูปประมาณว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะต้องใช้ กระเบื้องปูกี่แผ่นอย่างไร คิดไปคิดมาค่ะลูก มันต้องใช้สูตรในการคำนวณ ซึ่งสูตรในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีหลายแบบหลายชนิด เพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีหลายชนิด มางานนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกแล้วค่ะลูกฉะนั้นสูตรในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็คือ กว้างคูณยาว ทีนี้พอเราได้พื้นที่แล้วเนี่ย โอ้โห ต้องไปหาพื้นที่กระเบื้องอีกว่าพื้นที่กระเบื้องหนึ่งแผ่นเนี่ย มันมีพื้นที่เท่าไหร่ ต้องเอามาคิดคำนวณอีกค่ะ เพื่อที่ได้ปูพื้นที่ตรงนี้ให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ นี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ ไม่ใช่หาพื้นที่แต่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มี จัตุรัส ด้านขนาน ขนมเปียกปูน รูปว่าวคางหมู และก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เด็กๆคุ้นเคย คุ้นชินเป็นอย่างมาก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปตัดกันเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมไปพร้อมๆกับวินและพิมพ์ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
อุ๊ย อะไรน่ะ
ดาวกระจายของวินเอง วินปาโดนพิมพ์เหรอ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะวิน ไม่เจ็บเลย ดาวกระจายนี่วินพับเองเหรอคะ วินสอนพิมพ์พับบ้างสิ
ได้สิ เดี๋ยวเราสอนให้ แต่พิมพ์ช่วยอธิบายการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมให้เราหน่อยนะครับ
ได้สิจ้าได้สิ เอาหนังสือมาเลย เดี๋ยวพิมพ์ช่วยอธิบายจ้า
การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมหาได้ยังไงบ้างครับพิมพ์
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอาจหาได้จากผลบวกของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่ประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั้นหรืออาจหาได้จากสูตรต่อไปนี้ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวของด้านคูณความยาวของด้านหรือด้านคูณด้าน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความยาวของด้านกว้างคูณความยาวของด้านยาวหรือกว้างคูณยาว พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีสูตรเหมือนกันคือความสูงคูณความยาวฐานหรือสูงคูณฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1/2คูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านที่ขนานกัน และการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมในกรณีเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมตัดกันเป็นมุมฉาก พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม เดี๋ยวเรามาดูการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ วินดูรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นตารางนี้นะจ๊ะ ช่องตารางที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆที่มีความยาวด้านละ1เซนติเมตรจะมีพื้นที่1ตารางเซนติเมตรนะจ๊ะ จากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านจะได้4เซนติเมตรคูณ4เซนติเมตรเท่ากับ16ตารางเซนติเมตรค่ะ
ตรวจสอบด้วยการนับตารางก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ 16 ตารางเซนติเมตร และสูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาวได้ 3 เซนติเมตรคูณ 5 เซนติเมตรเท่ากับ 15 ตารางเซนติเมตรครับ ตรวจสอบด้วยการนับตารางก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ 15 ตารางเซนติเมตรครับ
วินลองหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะจ๊ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีพื้นที่เท่าไหร่
ก่อนอื่นเราต้องแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้เป็น2รูปแล้วเขียนหมายเลขแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นแบบนี้จากนั้นเราจะหาพื้นที่รูปที่1ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสูตรการหาพื้นที่เท่ากับกว้างคูณยาวฉะนั้นพื้นที่รูปที่1มีความกว้าง4เซนติเมตรคูณความยาว6เซนติเมตรได้เท่ากับ24ตารางเซนติเมตรจากนั้นหาพื้นที่รูปที่2ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรการหาพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้านฉะนั้นพื้นที่รูปที่2เท่ากับ2เซนติเมตรคูณ2เซนติเมตรได้เท่ากับ4ตารางเซนติเมตรดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดเท่ากับ24บวก4เท่ากับ28ตารางเซนติเมตร
เราลองมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้อีกวิธีหนึ่งนะวิน โดยเราแรงเงาส่วนที่เกินขึ้นมาแบบนี้ ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 6 เซนติเมตร เมื่อใช้สูตรการหาพื้นที่ก็จะได้พื้นที่ของรูปใหญ่เท่ากับ 6 เซนติเมตรคูณ 6 เซนติเมตร เท่ากับ 36 ตารางเซนติเมตร จากนั้นหาพื้นที่แรงเงาซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมี2รูป แต่ละรูปมีความยาวด้านละ 2 เซนติเมตร จะได้พื้นที่แรงเงา2รูปเท่ากับ วงเล็บเปิด 2 เซนติเมตรคูณ 2 เซนติเมตร วงเล็บปิด บวกด้วย วงเล็บเปิด 2 เซนติเมตรคูณ 2 เซนติเมตร วงเล็บปิด เท่ากับ 8 ตารางเซนติเมตร จากนั้นเราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ไม่ได้แรงเงา โดยนำพื้นที่รูปใหญ่มาลบด้วยพื้นที่แรงเงา ดังนั้นพื้นที่ของรูปส่วนที่ไม่ได้แรงเงาคือ 36 เซนติเมตร ลบ 8 เซนติเมตร เท่ากับ 28 ตารางเซนติเมตรจ้า คราวนี้เรามาลองหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ABCD รูปนี้บ้างนะ มีพื้นที่เท่าไหร่ กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง DC เป็นฐาน เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจากฐานและความสูงนะจ๊ะวิน เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งที่ขนานกันให้เป็นฐาน ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านตรงข้ามมาตั้งฉากกับฐาน หรือส่วนต่อของฐาน เรียกว่า ส่วนสูง ความยาวของส่วนสูง เรียกว่า ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน
ยากเหมือนกันนะ ลองนับตารางเอาดีกว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D เมื่อกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง DC เป็นฐานมีความยาว 7 เซนติเมตร ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรง AE หรือส่วนของเส้นตรง CF มีความสูง 4 เซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ABCD มีพื้นที่ 28 ตารางเซนติเมตร ถูกหรือเปล่าครับพิมพ์
ใช้วิธีการนับตารางเอาก็ได้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 28 ตารางเซนติเมตรค่ะ แต่เดี๋ยวพิมพ์จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วยวิธีอื่นให้ดูนะ ถ้าลากเส้นทแยงมุมแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดเท่ากันสองรูป แสดงว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ABCD เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปรวมกัน ใช้สูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ได้เศษ1ส่วน2คูณ7เซนติเมตรคูณ4เซนติเมตรเท่ากับ14ตารางเซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับ14ตารางเซนติเมตรบวก14ตารางเซนติเมตรเท่ากับ28ตารางเซนติเมตร
มีวิธีอื่นอีกไหมครับพิมพ์
มีสิ พิมพ์จะลากส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เสร็จแล้วก็จะเอาสามเหลี่ยมตรงนี้ไปวางต่อกับอีกด้านหนึ่ง วินเห็นไหมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นจะหาพื้นที่จากสูตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้7เซนติเมตรคูณ4เซนติเมตรเท่ากับ28ตารางเซนติเมตร วินเห็นไหมว่าความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความยาวของฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย
จริงด้วยครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปเป็นสูตรได้ว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับ ความสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน QRST มีพื้นที่เท่าไหร่จ๊ะวิน
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีลักษณะคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่เหมือนกัน แต่มีความยาวของด้านเท่ากันทุกด้าน ถ้างั้นก็น่าจะใช้วิธีการหาพื้นที่วิธีเดียวกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้นะ ลองใช้สูตรดูดีกว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน หาความสูงโดยใช้วิธีการนับตาราง 1 2 3 มีความสูง 3 เซนติเมตรครับ หาความยาวฐานโดยใช้วิธีการนับตาราง 1 2 3 4 มีความยาวฐาน 4 เซนติเมตรครับ ได้ 3 เซนติเมตรคูณ 4 เซนติเมตรเท่ากับ 12 ตารางเซนติเมตร จะถูกหรือเปล่านะ
ถูกต้อง วินเก่งจัง
วินใช้สูตรในการหาพื้นที่และนับตารางครับ ยังมีวิธีอื่นอีกไหมครับพิมพ์
มาดูรูปสี่เหลี่ยมนี้บ้างนะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันหนึ่งคู่ คือด้านสองด้านนี้ ระยะห่างของด้านคู่ขนาน หรือความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับด้านคู่ขนาน เราจะเรียกว่า ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู โดยกำหนด S จะได้ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งความสูงก็คือด้าน PS คำถามก็คือ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP มีพื้นที่เท่าไหร่ ให้วินลองใช้วิธีการอื่น นอกจากการนับตารางนะ เพราะรูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP มีความสูง 4 เซนติเมตร
วินคิดไม่ออกนะพิมพ์ ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้า เราก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP ขึ้นมาก่อน และเราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู NQRO ให้มีความยาวเท่ากันกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP โดยให้มีด้าน ON เป็นด้านร่วม ส่วนของเส้นตรง OR เป็นส่วนต่อของด้าน ส่วนของเส้นตรง PO ซึ่งยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง MN ส่วนของเส้นตรง NQ เป็นส่วนต่อของด้านส่วนของเส้นตรง MN ซึ่งยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง PO ลากส่วนของเส้นตรง RQ จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยม MNOP เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยม NQRO เนื่องจากสี่เหลี่ยม PMQR เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีด้าน MQ และด้าน PR เท่ากับผลบวกด้านคู่ขนานของสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน PMQR เท่ากับ สูง คูณด้านส่วนของเส้นตรง MQ เท่ากับความสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนานของสี่เหลี่ยมคางหมู แต่พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู MNOP เท่ากับครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน PMQR เท่ากับเศษ1/2คูณสูง คูณผลบวกด้านคู่ขนาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP เพียงรูปเดียว จึงมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน MQRP ซึ่งมีด้าน NQ ขนานกับด้าน OR ด้าน NQ เท่ากับด้าน PO ด้าน OR เท่ากับด้าน MN สรุปเป็นสูตรได้ว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับเศษ1/2คูณความสูง คูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ที่ขนานกัน หาความยาวของด้าน MN โดยใช้การนับจำนวนของช่องในตาราง 1 2 3 4 5 6 มีความยาวด้าน 6 เซนติเมตรค่ะ หาความยาวฐาน NQ โดยการนับจำนวนของช่องในตาราง 1 2 3 มีความยาวฐาน 3 เซนติเมตรค่ะ หาความสูงโดยการนับจำนวนของช่องในตาราง 1 2 3 4 มีความสูง 4 เซนติเมตรค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู MNOP มีพื้นที่เท่ากับเศษ1/2คูณ 4 เซนติเมตร คูณวงเล็บเปิด 6 เซนติเมตร บวก 3 เซนติเมตร วงเล็บปิด เท่ากับ 18 ตารางเซนติเมตร
ใช้สูตรเนี่ยสะดวกดีนะครับ เสียดายจังข้อเนี้ยวินตอบไม่ได้ ข้อต่อไปวินต้องตอบให้ได้เลย น้องๆรู้จักชนิดของรูปสามเหลี่ยมกันไปแล้ว ถึงเวลาสนุกกับกิจกรรมแล้วครับ ให้น้องๆเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง กำหนดให้1ช่องมีพื้นที่1ตารางเซนติเมตรครับ 1. จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน B C D E กิจกรรมของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้เนื้อหากันต่อดีกว่าครับ
มาดูตัวอย่างนี้บ้างนะจ๊ะวิน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูป A B C D นี้มีพื้นที่เท่าไหร่
โอ้โห ยากจังเลยครับ
ไม่ยากเลย ถ้าเราใช้เส้นทแยงมุมแบ่งรูปสี่เหลี่ยม จะได้รูปสามเหลี่ยมสองรูปเสมอ
อ๋อ แบ่งแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมแต่ละอันแล้วเอามารวมกันก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมรูปที่ 1 มีพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณ6เซนติเมตรคูณ4เซนติเมตรเท่ากับ 12 ตารางเซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมรูปที่ 2 มีพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณ6เซนติเมตรคูณ3เซนติเมตรเท่ากับ 9 ตารางเซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเท่ากับ 12 ตารางเซนติเมตรบวก 9 ตารางเซนติเมตรเท่ากับ 21 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมครับ
สุดท้ายแล้วนะวิน วินต้องสอนพิมพ์พับดาวกระจายเลยนะ
ได้เลยครับ
รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดบ้างที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก
รูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากมี 3 ชนิดครับ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว
ถูกต้อง วินเก่งจริงๆ
แล้วถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม 3 รูปนี้เราจะหาได้ยังไงครับ ใช้วิธีเดียวกันได้หรือเปล่า
วิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เราสามารถหาได้จากการใช้เส้นทแยงมุมแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป แล้วนำพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปมารวมกัน เช่น รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ถ้าเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งและพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่สองจะมีด้านร่วมกันอยู่พอดึงส่วนที่เหมือนกันและรวมความยาวด้านจะสรุปเป็นสูตรได้ว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม มาดูตัวอย่างการหาพื้นที่กันนะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส KLMN ที่มีเส้นทแยงมุมยาว 7 เซนติเมตร ใช้สูตรในการหาพื้นที่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส KLMN เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ7เซนติเมตรคูณ7เซนติเมตร จะได้พื้นที่เท่ากับ 24.5 ตารางเซนติเมตร ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน UVXY มีเส้นทแยงมุมยาว 8 เซนติเมตร และ 12 เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน UVXY เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ 8 เซนติเมตร คูณ 12 เซนติเมตร จะได้พื้นที่เท่ากับ 48 ตารางเซนติเมตร มาดูตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม MNOP นะ ใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว MNOP เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ 6.4 เซนติเมตร คูณ 4.5 เซนติเมตร จะได้พื้นที่เท่ากับ 14.4 ตารางเซนติเมตร เอาละตามสัญญาวินต้องสอนพิมพ์พับดาวกระจายแล้วนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่ได้เรียนกันไปในวันนี้ เราไปสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้าน พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านที่ขนานกัน ในกรณีที่เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมตัดกันเป็นมุมฉาก พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม ก่อนหมดเวลากันไปในวันนี้เราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวทดสอบความเข้าใจกันดีกว่านะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง 1. จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ที่กำหนดให้ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ น้องๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ